สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะดูดวงให้กับคนเกิดราศีพฤษภนะคะ ปี 66 นะคะ ดวงจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนเกิดราศีพฤษภนะคะ ปี 66 ดวงเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ปี 66 นะคะ ก็ เป็นคนที่ว่าปีหน้านะปี 66 นะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีนะคะมีคนเคารพนับถือนะคะยำเกรงนะคะ คิดทำการสิ่งใดก็ถือว่า สำเร็จนะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือนะคะ ราศีพฤษภนะคะใครนะคะที่ตั้งเป้าหมายที่จะมีลูกนะคะ มีครอบครัวหรือแต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะ สำเร็จนะคะมีสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้าบ้านนะคะ ปีหน้าปี 66 นะคะ ได้สำเร็จนะคะ บางคนอยากจะแต่งงานก็ได้แต่งนะคะ บางคนอยากจะมีลูกก็มีนะคะ บางคนอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งเป้าหมายที่จะทำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะได้ทำนะคะ ถือว่าราศีพฤษภถือว่าโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาหลายอย่างเลย ถือว่าดีมากโอกาสดีๆนะคะ การงานดีนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ปีหน้าปี 66 นะคะ งานเข้ามาดีนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ เป็นกอบเป็นกำหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำดีนะคะ ประสบผลสำเร็จได้นะคะ บางคนนะคะเป็นเท่าแก่ตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายงานธุรกิจเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนที่เป็นลูกน้องบริวารก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานที่ดีนะคะ ได้เงินเพิ่มนะคะ มีโอกาสต่างๆเข้ามานะคะ การงานดีนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ก็ถือว่าจับอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะคะ ราศีพฤษภมีโอกาสในเรื่องของการงานหลายอย่าง มีโอกาสหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ บางคนก็จะมีงานเสริมงานพิเศษนะคะ บางคนก็ทำกิจการงานการค้าก็มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น 2-3 อย่างนะคะ บางคนก็จะมีรายได้เข้ามาหลายอย่างหลายช่องทาง เพราะว่าเป็นคนขยันนะคะ ราศีพฤษภปีหน้าเนี่ยขยันมากนะคะ มีโอกาส มีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง มีงานเข้ามาหลายอย่างหลายช่องทางนะคะ โอกาสดีๆเข้ามาหลายอย่างหลายช่องทางนะคะ อยู่ที่คุณนะคะ ลงมือทำและตั้งใจนะคะ ดวงเปิดแล้วโอกาสมาแล้วนะคะ แค่คุณขยันและก็ลงมือทำนะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ ตามเป้าหมายที่คุณคิดไว้นะคะ ถามว่าอุปสรรคปัญหามีไหมนะคะ ปีหน้าก็มีนะคะ อุปสรรคปัญหาความทุกข์ความเครียดความกดดันนะคะ หรือภาระหนี้สินก็มีนะคะ บางคนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะต้องอาจจะมีเรื่องของการกดดันตัวเองตั้งเป้าหมายบีบคั้นตัวเองมากเกินไป อาจจะต้องเหนื่อยต้องเครียดหรือสิ่งแวดล้อมรอบ รอบข้างนะคะก็จะมีปัญหาที่ต้องกดดันบีบคั้นนะคะแต่ว่าคุณก็เป็นคนเก่งนะคะถึงจะมีปัญหานะคะมีอุปสรรคเข้ามาคุณก็ถือว่าคุณก็มีอำนาจมีบารมีแล้วก็คุณก็เก่งนะคะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้นะคะด้วยความสามารถของตัวเองนะคะเป็นคนที่ ใฝ่ในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดไม่เครียดนะคะเป็นคนที่ถือว่า ไม่เครียดไม่วิตกกังวลนะคะพร้อมลุยกับปัญหาต่างๆนะคะเป็นคนที่เข้าใจในสัจธรรมนะคะ ถึงจะมีปัญหารอบข้างหรือ สิ่งรอบข้างที่คอยกดดันนะคะแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณเขาเรียกว่ามีความคิดที่ดีมองโลกในแง่ดีนะคะก็ทำให้มองข้ามอุปสรรคปัญหาตรงนั้นนะคะผ่านพ้นไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะคะก็มีโอกาสในเรื่องของ การลงทุนนะคะหรือการว่าจ้างอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำนะคะในเรื่องของการงานอาชีพหรือโชค ในเรื่องของการทำงานนะคะมีโอกาสเข้ามานะคะ มีโอกาสได้ริเริ่มงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในสิ่งที่ราศีพฤษภนะคะไม่เคยทำนะคะก็มีโอกาสที่จะริเริ่มงานหรือธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานอาชีพนะคะแต่ก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ว่ามีฐานะนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะจนมีความมั่นคง นะคะก็ถือว่าเป็นคนเก่งอะค่ะปีหน้าเนี่ยเงินงานเข้ามาหลายอย่างจนเขาเรียกว่าสร้างฐานะตัวเองได้มีความมั่นคงนะคะแล้วก็เป็นปึกแผ่นจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะค่ะปีหน้านะคะงานเยอะโอกาสต่างๆเข้ามานะคะขยันมากก็เข้ามา การเงินก็เข้ามามากนะคะมีโอกาสที่จะทำงานหรือธุรกิจหลายอย่างอย่างน้อย 2-3 อย่างหรือว่าบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจส่งออกหรือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศนะคะประสบผลสำเร็จดีนะคะมีโอกาสได้เดินทางนะคะเดินทางต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศบ่อยนะคะราศีพฤษภนะคะก็ถือว่าปีหน้ารุ่งนะคะขอให้ตั้งใจนะคะไม่ว่าจะ ตั้งเป้าหมายในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องของความรักกันอยากจะมีลูกนะคะอยากจะแต่งงานอยากจะทำอะไรในเรื่องของความรักก็สำเร็จนะคะในเรื่องของการงานอาชีพก็หาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำมีโอกาสได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยความสามารถของตัวเองจนปึกเผ่นมีฐานะความร่ำรวยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะต่างประเทศหรือว่า ทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่า ทำงานฟรีแลนซ์อิสระนะคะทำอะไรก็ได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำนะคะในช่วง ปีหน้าปี66นะคะราศีพฤษภก็ถือว่าดีนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ